อืม เขาอาจจะอยากตัดสินใจอยากจะเดินทางมาหาคุณ อยากจะเข้าหาคุณ นะ เนี่ยมีความคิดที่อยากจะ หรือบางทีเขาก็อาจจะเหนื่อยในความสัมพันธ์นี้ เพราะมันมีอุปสรรคเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องก็เป็นไปได้นะ มาดูกันว่าแล้วเขาคิดยังไง อ่า The Lover เห็นไหม ราศีธาตุลมจริงๆด้วย เมถุนนะคะ เน้นหนักไปที่เมถุนนะ ระวังรักสามเศร้า อ่า เป็นชาวต่างชาติได้ เป็นคนไทยที่ไปอยู่ไกลจากคุณไปเรียนต่อไปทำงานได้หมดนะคะ เป็นวิศวกรทหารตำรวจได้หมดนะ Chariot ขึ้นมา The Lover ระวังเขาก็รักคุณนั่นแหละ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าในความสัมพันธ์เนี้ย มีคนอื่นหรือคุณตกไปอยู่ในสถานการณ์รักเราสองสามคนหรือเปล่า เพราะจริงๆแล้วความหมายของไพ่ The Lover คือไพ่ที่ มี บุคคลที่สามอยู่ด้วยนะคะ ไม่คุณไปซ้อนเขาก็เขาซ้อนคุณ นี่แหละ ความสัมพันธ์ระยะไกลมันถึงไม่ค่อยดี ไม่ค่อยมีใครบางคนอย่าง ลูกสาวโค้ชเนี่ย คือเขาไม่เอาเลยนะ มีคนมีชาวต่างชาติมาจีบ คือเป็นชาว ญี่ปุ่น อเมริกานะคะ แล้วก็ เกาหลีอะไรพวกนี้เขาคุยมาหมดแล้วนะคะ รู้สึกว่าไปกันไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันมันมีความห่างไกลกันมากเกินไป แล้วมันมันทำให้มันเช็คกันไม่ได้นะ อันนี้บางคนเขาก็ไม่ชอบนะ long distance relationship นะคะ มันแล้วแต่นะ ไม่มีไม่มีใครโชคดีทั้งหมดนะคะ แล้วก็ไม่มีใครโชคร้ายทั้งหมด คนไทยหลายหลายคนก็ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักเรื่อง long distance นี่ก็เยอะแยะนะคะ คุณก็เห็นได้จากตาม โซเชียลเนาะว่าบางคนก็โหได้แฟนต่างชาติ แฟนเขาดีนะ รักเขาดีนะคะ ไม่ว่าชาติไหนญี่ปุ่นเกาหลี อเมริกานะคะ ยุโรปอะไรพวกนี้ แต่หลายคนก็ ไม่ดีนะคะ เจอไม่ดี อย่างโค้ชเนี่ยเจอไม่ดีนะ เท่าไหร่นะคะ หลายเคยเจอแบบพวกสแกมเมอร์บ้าง เคยเจอพวกเนี่ยนะคะ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ต้องถามขึ้นไปข้างบนแล้ว เปิดไฟไว้สามดวง บ้านผลิตกระแสไฟฟ้าได้เอง บอกยายเขานิดนึงนะคะ โอ้ยเหนื่อย ต้อง take care take care เมื่อไหร่จะมีคนมา take care เราบ้าง Four of Wands เออแต่คนนี้เหมือนจะจริงจังกับคุณนะ กองที่สองก็อาจจะมีทางเป็นไปได้อยู่นะคะ ว่าเขาอยากจะตัดสินใจลงหลักปักฐานแต่งงานนะ อยากแต่งงานแล้วตอนนี้อยากมีครอบครัวนะคะ เพราะว่า Eight of Swords Clarify Eight of Swords เป็น Four of Wands หรืออีกในหนึ่งนะ ไม่อยากจะตีเลยว่า ดูให้ดีนะคะ คนคนนี้อาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่า แล้วมามาชอบคุณอีกนะ มาต้องการคุณอีก ดึงคุณเข้าไปอยู่ เป็นกิ๊กเป็นกั๊กเขาหรือเปล่า โอ้นะคะ ปวดหัวเนาะ ถ้าไม่ใช่ก็ขอให้ไม่ใช่นะคะอืมกองที่สอง Six of Cups คนเก่า อืม เป็นไปได้ว่าคุณกับเขาเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างบอกแล้วไง เชื้อชาติศาสนาอายุวัฒนธรรม ภาษานะคะ เพราะว่า The Chariot มันขึ้นมาอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เป็นคนที่ Seven of Cups คนคนนี้นะ มีคนคุยเยอะ มีคนเข้าหาเยอะก็บอกแล้วไงนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ อืม Chariot อ่ะเขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์เนาะ ยังไม่ได้บอก อันนั้นเป็นกองแรก เหมือนกันนะคะกองแรกเนี่ย โปรไฟล์ดี ฐานะดีนะคะ หน้าตาอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ฐานะมาก่อนนะคะ ความมั่นคงทางด้านการเงินนะ สุดยอด โปรไฟล์ดีมาก แต่คนนี้อาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีนะคะ แล้วก็อาจจะอายุแตกต่างจากคุณน้อยกว่าก็ได้ มากกว่าก็ได้ แล้วเป็นคนที่มีตัวเลือก มีคนเข้าหาเขาเยอะนะคะ เป็นคนที่คนคนนี้อาจจะฝันถึงคุณ อาจจะเป็น อาจจะเป็นความรักที่แบบว่าเขาเรียกอะไรนะ มันก็มีมี judgment ขึ้นมาหรอก มันเหมือนกับว่าคล้ายๆเป็นเอ่อแบบ เหมือนอะไรนะ พูดอยู่ที่คนเขาชอบพูดบ่อยๆว่าเป็น เหมือนฝันถึงกันโดยอัตโนมัติ คือไม่รู้ไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อน ไม่เคยพบเจอกันมาก่อน แต่ แต่ทำไมถึงฝันถึงคนคนนี้อะเนาะอืม ก็เป็นไปได้เนาะ เออ ก็อาจจะมีอ่าตัวเลือกทางเลือก มีคนเข้ามาหาเขาเยอะนะทำให้เขาแบบว่า เออ ไม่ ไม่ลงเอยกับใครสักที แต่คราวนี้พอเขามาเจอคุณเนี่ยให้ระวังเห็นไหม โอ้ Ten of Pentacles Four of Wands มาตอกย้ำเลยอะ่ะ คนคนนี้อาจจะแต่งงานแล้วแต่ชอบทำตัวเป็นโสดก็ได้นะ อาจจะทำตัวเหมือนไม่มี ไม่มี ไม่ ไม่ได้แต่งงาน ทำตัวแบบอิสระเสรีอย่างเงี้ย เพราะว่า Ten of เห็นไหม Four of Wands Ten of Pentacles อือหือ คือ สองกองเลย ถามว่ามาจริงใจจริงจังไหมกองแรกตอบเลยว่า มีความลับมาไม่จริงนะคะ ฟันธงไปแล้วตาม topic เนาะ ก็คือมาไม่จริงนะคะ กองที่สองก็คือ ไม่อุปสรรคเยอะจังเวลา อัดคลิปนะคะแปลก เนี่ย คนคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคนคนนี้มีครอบครัวอยู่แล้วให้ระวัง เนี่ยเขาจะดึงคุณก็ไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน Hierophant เป็นคุณอาจจะคิดว่าเป็นพรหมลิขิตเป็นคนที่อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภอาจจะเป็น เนี่ยราศีมีนธาตุน้ำได้นะคะ เขาดึงคุณไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกองที่สองในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกองแรกมีความลับแน่นอนอาจจะมาไม่จริงอาจจะเป็น one night stand อาจจะมาชอบแค่ ภายนอกของคุณนะเป็นไปได้ให้ระมัดระวังนะคะทั้งสองกองใน topic นี้ Energy อาจจะเป็น Energy ที่ไม่ค่อยไม่ค่อย positive เท่าไหร่นะคะถ้าคุณ รู้สึกว่าฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ รบกวนให้ไปฟัง topic อื่นหรือว่าคลิปอื่นแทนเนาะอันนี้สำหรับคนที่ ไม่ไม่แน่ใจอะ่ะกำลังคุยอยู่กับใครสักคนแล้วแบบว่าไม่แน่ใจในตัวเขา มีความลังเลสงสัยอยากเป็นโคนันนะคะเข้ามาฟังคลิปของหมอได้นะคะเพราะว่า อาจจะ ได้คำตอบอะไรบางอย่างให้คุณได้ตัดสินใจแต่ก็จริงๆก็ไม่อยากให้ตัดสินใจเชื่อไพ่ซะทั้งหมดนะให้คุณดูพฤติกรรมเขามากกว่านะคะ การ action เนี่ยสำคัญที่สุดนะ ใช้ระยะเวลาจะดูคนนะคะต้องฉลาดนะคะแล้วก็อย่าปล่อยตัวปล่อยใจ ไปกับเขาได้ง่ายๆบางครั้งพวกนี้มันมาขายฝันแหละนะคะอาจจะพูดมโนนู่นนั่นนี่ไปนะคะ อืมว่า เราจะเป็นครอบครัวด้วยกันอย่างงู้นอย่างนี้แล้วเขาก็อยู่ไกลเนาะคุณก็เริ่มเช็คไม่ได้อะว่ามัน มีครอบครัวหรือไม่มีอย่างเงี้ยสมมติมันอาจจะแบบ ปีนึงมันอาจจะมาหาคุณสักสองครั้งอย่างเงี้ยนะแล้วก็คุยแชทกันตลอดอาจจะวิดีโอคอลกันแต่คราวนี้คุณก็ไม่รู้แหละหลังจากนั้นอะ จะเขาจะไปอยู่กับใครอะไรยังไงจนกว่าเขาจะมา ขอคุณแต่งงานแต่งกันแล้วไปอยู่ประเทศเดียวกับเขาแล้วนั่นแหละคุณถึงจะเชื่อได้ว่าคนคนนี้ <laughs> มีครอบครัวหรือไม่มีเนาะอันนั้นมันก็ต้องเป็นอะไรที่ต้องใช้ ความสามารถเฉพาะตัวของเราเนาะในการเป็นผู้หญิง มนุษย์มนุษย์ผู้หญิงอะนะคะมนุษย์วูแมนนะคะ แล้วก็บวกโคนันเข้าไปนิดนึงนะคะเพื่อเป็นการโปรเทคตัวเองไปในตัว เนาะเออเนี่ย น่ากลัวเหมือนกันนะคะ โอเค อันนี้เกินมาหนึ่งใบนะคะแต่มันหล่นมาก็เลยเอาด้วยนะคะ มันก็มองได้สองอย่างนะตีได้สองสองอย่างกรณีนะคะกองนี้ก็คือโอเคเขาอาจจะ เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วก็ได้หรืออาจจะมีลูกติดนะคะ เนี่ยสิบเหรียญไม่จำเป็นเขาอาจจะเป็นคนที่รวยมีฐานะ แล้วเขาอยากแต่งงานกับคุณสี่ไม้ก็เป็นไปได้ แต่ตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอาจจะยังไม่มั่นใจ เขาอาจจะยังไม่มั่นใจในตัวคุณ แต่ว่า คล้ายๆว่าไพ่เนื้อคู่มันขึ้นมาก็คือ Hierophant คือคือไพ่ของเนื้อคู่ เขาอาจจะมองว่าคุณเนี่ยคือคนที่ใช่ของเขา คือคนที่เขาอยากจะแต่งงานด้วย แต่ตอนแรกที่คุยกันเนี่ย อ่าก็ยังเป็น ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน